สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กับผมโอเล่ วันนี้ก็ขอพาท่านมาที่ อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดินทางมา ตามทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ช่วง อำเภอบ้านฝางนะครับหรือว่า เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถนนมะลิวัลย์นะครับช่วงนี้นะครับ จากจังหวัดขอนแก่น ไปถึงสามแยกบ้านนนหันนะครับ ก็เป็นถนนมะลิวัลย์นะครับเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถนนมะลิวัลย์ก็ จากขอนแก่นไปถึงจังหวัดเลยนั่นนะครับ ทับกันกับทางหลวงหมายเลขสิบสองตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็คือในเขตอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นสถานีตำรวจภูธรนะครับ ที่ว่าการอำเภอบ้านฝางนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เดินทางตรงไปข้างหน้า อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ อยู่ห่างจาก เมืองขอนแก่นนะครับประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับตัวเลขกลมๆนะครับ ถ้าจับ จี พี เอส ดูก็ จากอำเภอบ้านฝางนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง ถึง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าของจังหวัดขอนแก่นก็ประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่ายี่สิบกิโลเมตรนะครับก็ถึงขอนแก่นแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับ ผมก็จะพา ทุกท่านนะครับพา เอฟ ซี ไปดูนะครับไปชมนะครับ ปกติก็ ในคลิปนะครับผมก็จะเป็นการบรรยายเป็นการพูดเป็นภาษาอีสานบ้านผมนะครับหรือว่าภาษาลาวอีสานนะครับ แต่วันนี้คลิปนี้ก็ทำเป็น ภาษากลางนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ขอมาเยอะนะครับทำไม พูดแต่ภาษาอีสานภาษาลาวอีสาน ฟังไม่รู้เรื่องว่าสั่นครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมก็ เกิดจากอีสานนะครับ พอ โตขึ้นมาหน่อยนะครับโตขึ้นมาหน่อยก็จึง ไปเข้าโรงเรียน จึงหัดพูดภาษากลางนะครับ จึงทำให้ ภาษากลางก็เป็นภาษารองของผมนะครับใช้ภาษาอีสาน ถนัดกว่านะครับ ก็คือเกิดที่อีสานนะครับถ้าพูดภาษาอีสานก็เก่งนะครับภาษากลางก็ ฟัง ติดติดขัดขัดนิดนึงก็ขออภัยนะครับ แต่ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจเพราะว่า ความสามารถของแต่ละคนต่างกันนะครับ บางคนก็ ไป เป็นหมอเป็นทหารตำรวจอย่างนี้นะครับ บางท่านก็ พูดภาษากลางไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่คนละหน้าที่กันนะครับ เพราะว่าเกิดคนละที่กันนะครับ บางคนก็มีความสามารถพิเศษ ด้านการใช้ภาษาอย่างนี้ก็ไป เป็น พิธีกรต่างๆนะครับ ใน วิทยุทีวีโทรทัศน์ไปนะครับ ความสามารถแต่ละคนต่างกันนะครับ แต่การใช้ภาษากลางก็ พอจะได้อยู่นะครับ พอจะได้อยู่ พอจะเข้าใจอยู่นะครับ แต่ ไม่รื่นหูเท่าไรนะครับ ก็ทนฟังไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้ทุกท่านมาดูมาชมนะครับ ชมบรรยากาศ แต่ละอำเภอไปนะครับ เรื่องภาษาก็ฟังฟังไปนะครับ เนี่ยครับบริเวณ ในเขตอำเภอบ้านฝางของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ผ่านออกมาแล้วนะครับ ผ่านตัวอำเภอ ออกมาแล้วนะครับ มาตามทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ หันหลังให้อำเภอบ้านฝางนะครับ แต่ก็อยู่ในเขตพื้นที่นะครับ ตำบลต่างๆก็อยู่ในเขตของอำเภอบ้านฝางนะครับ เนี่ยครับทางหลวงหมายเลขสิบสองก็ ลงจากเขาน้ำหนาวมานะครับ ก็ถึง อำเภอคอนสารนะครับ ก็ถือว่าเข้าเขตภาคอีสานนะครับ จากภาคเหนือมานะครับ ลงจากเขาค้อลงจากน้ำหนาวมา มาถึงอำเภอ คอนสารของจังหวัดชัยภูมิก็เป็น เริ่มต้นภาคอีสานนะครับ หลังจาก มาถึงอำเภอคอนสารแล้วก็มาอำเภอชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากนั้นก็ผ่านมาที่ อำเภอหนองเรือนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ต่อจากอำเภอหนองเรือแล้วก็มาเข้าอำเภอบ้านฝางนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าผ่านอำเภอบ้านฝางไปก็จะเข้าเขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เข้าไปในเขตเทศบาล นครขอนแก่นนะครับ ผ่าน อำเภอ เมืองขอนแก่นออกไปก็ไปอำเภอเชียงยืนของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผ่านอำเภอเชียงยืนไปก็ไปอำเภอยางตลาดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ไปที่ ผ่านไป เขตจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มี ช่วงที่ตัดใหม่อีกนะครับ ตัดใหม่ก่อนจะถึงจังหวัดกาฬสินธุ์อีกห้ากิโลเมตร ก็ตัดตรงไป ผ่านเฉียดเฉียดอำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอหนองสูง อำเภอคำชะอี และก็ไปเข้าอำเภอ เมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศของการเดินทางนะครับ การเดินทางของ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับ ก็มาจากโน่นนะครับ มาจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ผ่านจังหวัดตากมา เข้าจังหวัดสุโขทัยนะครับ เข้าจังหวัดสุโขทัยก็มาจังหวัด พิษณุโลกนะครับ พิษณุโลกออกมาทางอำเภอวังทองนะครับ ก็ขึ้นเขามานะครับ ขึ้นเขา ผ่านเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มาน้ำหนาวนะครับ เขาน้ำหนาว จึงจะมาลงใน ฝั่งภาคอีสานฝั่งนี้นะครับ คือ ฝั่ง อำเภอคอนสารนะครับ อำเภอที่ ติดกับอำเภอน้ำหนาวนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ มา จะถึงขอนแก่นนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับ หรือว่าถนนมะลิวัลย์นะครับ จากจังหวัดขอนแก่น ผ่าน อำเภอบ้านฝาง ผ่านอำเภอหนองเรือ ไปถึง อำเภอชุมแพ ไปถึงสามแยกบ้านโนนหันก็เลี้ยว ขวาเข้าไปไปถึงจังหวัดเลยนะครับ เป็นถนนมะลิวัลย์นะครับ ผมก็พาเดินทางต่อไปนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศของอำเภอบ้านฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ ชมไปนะครับ ดูบรรยากาศไปนะครับ ว่า อำเภอบ้านฝาง ถ้าจะผ่านไปผ่านมานะครับ มีการคมนาคมที่หลักๆก็คือ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองตรงนี้นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองก็เป็นทางหลวงที่ทับกันกับ ถนน ทางหลวงเอเชียสายสิบหกนะครับ เอ เอช สิบหก Asian Highway สิบหก นะครับ ก็เป็นถนนเครือข่ายทางหลวงเอเชีย ประเภทสายรองนะครับ เอ เอช สิบหก ระยะทางรวม ของถนน เอ เอช สิบหก นี้ก็คือ หนึ่งพันกับสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ โดยผ่านประเทศไทย หกร้อยแปดสิบแปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เส้นทางแยกจากทางหลวง เอ เอเชียสายสองนะครับ และทางหลวงเอเชียสายหนึ่ง ฝั่งตะวันตกนะครับ ในจังหวัดตากนะครับ ในเขตจังหวัดตากของประเทศไทยนะครับ หรือว่าถนนพหลโยธินนั่นแหละครับ แยกออกมานะครับ ผ่านประเทศไทยแล้วก็ไปผ่านประเทศลาวนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ เมืองดองฮาจังหวัดกวางจิประเทศเวียดนามนะครับ ทางหลวงเส้นนี้ไปไกลอยู่นะครับต่อกันเชื่อมกันเป็น โครงข่ายนะครับ ผ่าน ถ้าเริ่มต้นมาจากประเทศพม่านะครับผ่านประเทศไทยไปประเทศลาวไปถึงเวียดนามนะครับไปถึงเวียดนามนั่นนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ ก็เริ่มต้นจากจังหวัดตากที่ถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็มาถึงเนี่ยครับผ่านมา สุโขทัยพิษณุโลก นะครับมา เพชรบูรณ์นะครับ มาลงที่เขตอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ มาจังหวัดขอนแก่นนะครับไปจังหวัดกาฬสินธุ์ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับทางหลวงเส้นนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ